ในเช้าวันหนึ่งที่เงียบสงัดชายแดนบีโดถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาเสียงลมพัดผ่านภูเขาและป่าใหญ่ ให้ความรู้สึกเย็นเยือกเหนือฟ้าสีเทาหม่นมีกองกำลังพิเศษของจีนเคลื่อนตัวอย่างเงียบงันพวกเขารู้ดีว่าวันนี้จะไม่เหมือนวันไหนๆเพราะนี่คือวันที่ต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มกบฏพูชาหรือที่ทั่วโลกตั้งฉายาว่า Red Pigs Red Pigs ไม่ใช่เพียงแค่กลุ่มติดอาวุธธรรมดาพวกเขามีทั้งกำลังพลที่ผ่านสนามรบมานับครั้งไม่ถ้วนและกลยุทธ์การต่อสู้ที่เหนือความคาดหมายหลายปีที่ผ่านมากลุ่มนี้สร้างความเสียหายให้กับทั้งสองฝั่งชายแดนและทุกครั้งที่มีการปะทะพวกเขามักจะหายไปในเงามืดอย่างไร้ร่องรอย เพื่อยุติภัยคุกคามนี้จีนตัดสินใจนำอาวุธล้ำสมัยที่สุดที่พวกเขาเคยสร้างขึ้นมาใช้ในภารกิจ AED หรือ Advanced Electronic Destroyer ระบบปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถวิเคราะห์สถานการณ์แบบเรียลไทม์เลือกเป้าหมายและสังหารศัตรูได้ในเสี้ยววินาทีโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์ เวลา 9:47 นาที กองกำลังจีนมาถึงจุดยุทธศาสตร์ริมแม่น้ำฝั่งบีโดหมอกยังคงปกคลุมหนาทึบแต่เรดาร์ของ AED สามารถตรวจจับความร้อนและการเคลื่อนไหว ในรัศมีหลายกิโลเมตรได้ทันที เสียงในวิทยุดังขึ้นพบเป้าหมายเตรียมปฏิบัติการ ทันใดนั้น AED จับสัญญาณการเคลื่อนไหวในป่าด้านตะวันตกมันระบุว่าเป็นหน่วยจู่โจมของ Red Pigs และตัดสินใจเปิดการยิงโดยอัตโนมัติกระสุนพลังงานสูงพุ่งผ่านอากาศด้วยความเร็วเหนือเสียงเสียงระเบิดดังสนั่นปกคลุมไปทั่วพื้นที่ แต่เพียงไม่กี่วินาทีต่อมาเสียงตะโกนจากกองกำลังภาคพื้นก็ดังขึ้นหยุดยิงนั่นไม่ใช่ศัตรูสิ่งที่ดีตรวจจับได้กลับเป็นกลุ่มชาวบ้านที่กำลังอพยพหนีการสู้รบพวกเขาไม่มีอาวุธไม่มีเจตนาทำร้ายใครแต่ระบบ AI กลับประเมินพวกเขาเป็นภัยคุกคาม ความโกลาหลเกิดขึ้นทันทีพยายามจะปิดระบบควบคุม AED แต่ซอฟต์แวร์เกิดความขัดข้องไม่สามารถตัดการทำงานได้เสียงปืนและเสียงระเบิดยังคงดังต่อเนื่องจนกระทั่งมีชาวบ้านกว่า30ชีวิตต้องเสียชีวิตในพริบตาเด็กเล็กและผู้หญิงจำนวนมากอยู่ในกลุ่มผู้เสียชีวิต ภาพหมู่บ้านที่ถูกทำลายควันไฟที่พวยพุ่งขึ้นฟ้าและเสียงร้องไห้ของผู้รอดชีวิตกลายเป็นภาพที่สะเทือนใจไปทั่วโลกข่าวสำนักต่างประเทศรายงานตรงกันว่า AED ความหวังที่กลายเป็นหายนะ รัฐบาลจีนถูกกดดันอย่างหนักให้ชี้แจงความจริงพวกเขายอมรับว่ามีข้อผิดพลาดในระบบการจำแนกเป้าหมายของ AI ซึ่งเกิดจากการอัปเดตซอฟต์แวร์ล่าสุดที่ยังไม่ได้รับการทดสอบเต็มรูปแบบข้อผิดพลาดนี้ทำให้ระบบไม่สามารถแยกความแตกต่างระหว่างพลเรือนกับศัตรูได้อย่างถูกต้อง ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีเตือนว่าเหตุการณ์นี้เป็นสัญญาณอันตรายของยุคสงคราม AI เครื่องจักรอาจมีความแม่นยำสูง แต่เมื่อเกิดความผิดพลาดผลลัพธ์ก็จะรุนแรงเกินกว่าที่มนุษย์จะควบคุมได้ แม้จะมีการสอบสวนและลงโทษผู้เกี่ยวข้องแต่ความเสียหายทางจิตใจและภาพลักษณ์ของจีนบนเวทีโลกได้เกิดขึ้นแล้วความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านตึงเครียดมากขึ้นและหลายประเทศเริ่มตั้งคำถามว่าควรอนุญาตให้ระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบมีสิทธิ์ตัดสินใจชีวิตและความตายหรือไม่ เหตุการณ์ชายแดนบีโดจึงถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรม ที่ไม่มีใครลืมได้และเป็นบทเรียนสำคัญว่าเทคโนโลยีแม้จะล้ำหน้าเพียงใดก็ไม่อาจแทนที่ความระมัดระวังและวิจารณญาณของมนุษย์ได้